100ตารางวานะคะ เริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะ
เนี่ยตรงนี้แหละจุดนี้เลย จุดนี้แล้วเลยไปนู่นอีก เนี่ย เดี๋ยวแถวเนี้ย เนี่ยเข้าไปที่รั้วใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเราตรงนี้ไม่ได้ใช้เนี่ยเราจะได้รัศมีอ่ะ เราก็ไอ้รัศมีเราก็ใช้ได้ไง
อ๋อ
คือถ้าเขาไม่ได้มาทำอะไรเราก็ใช้ได้เพราะตรงนี้มันสุดเขตไงสุดเขตนี่ก็เวียงเข้าไปเนี่ยในรัศมีเนี่ยแม้ข้างๆอีก
อื ม
4-5 เมตรอ่ะ ถ้าเราจะมาทำอะไรตอนนี้ทำได้เลยแล้วรวมทั้งไอ้ที่รัศมีนั่นด้วยนะ กว่าจะถึงที่เรามันจะมีรัศมีโค้งอยู่
เหล็กนี่นะคะออกได้เลย
ไม่ถ้าเรามาทำประโยชน์เขาก็เอาออกให้แล้วก็ปรับพื้นลงไปไง เนี่ยเหมือนในอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้เป็นที่สุดแล้วไงแต่ของเขามันที่ยังมาเขาก็ต้องล่นเข้าไป
ที่ดินตรงนี้100ตารางวา
ก็ใช่ก็ติดถนนนี่แหละ
ยามเย็นนะคะ จะมีบรรยากาศนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ ปั่นจักรยานนะคะ มันจะมาปั่นที่นี่กันนะ เยอะมาก อันนี้เขาจะมากันเป็นทีมเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะที่นี่
ที่ดินทำเลดี100ตารางวาติดถนนเลียบคลองมหาสวัสดิ์ตำบลศาลากลาง บางกรวย นนทบุรี ตรงนี้ทำเลดีมาก โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนวิ่งผ่าน สถานีศาลาธรรมสพน์ซึ่งใกล้กับที่ดินเลย ใกล้กับมหาลัยมหิดล ศาลายา เซ็นทรัล เทสโก้ โลตัส สถานที่ท่องเที่ยวตลาดน้ำ โรงเรียน วัดใหม่ผดุงเขต การเดินทางรถยนต์ วิ่งจากถนนปิ่นเกล้า หรือทางด่วนศรีรัช วงแหวนรอบนอก หรือถนนกาญจนาภิเษกสนใจทรัพย์นี้ ติดต่อทีมงานเข้ามาได้เลย ช่องทางติดต่ออยู่ใต้คอมเมนต์